สวัสดีครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกคนทุกท่านด้วยนะครับ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Garena RoV นะครับผม คราวนี้ก็มาอยู่กับฮีโร่ที่มีชื่อว่าซิลกันอีกแล้วนะครับผม วันนี้ผมก็จะมาแนะนำสำหรับการเล่นแล้วก็เดินเกมนะครับ ก็ช่วงแรกก็ฟาร์มไปก่อนเห็นไหมก็ตายไปหนึ่งนะครับผมก็ไปแจกเขามา เราน่าจะเอาได้นะนี่ไง หายตัวปรากฏตัวมามา นี่ไม่รู้ว่าเพื่อนเรารอดหรือเปล่าเดี๋ยวเรากด ulti นะเดี๋ยวตายโอ้ยต้องหนี skill แข็งนะครับ skill หนึ่งปาไปโอ้จะรอดไหมเนี่ยไม่มี skill สองด้วยนี่แต่เราก็มี skill หนึ่งแล้วผมทำให้ skill สอง reset ที่จริงถ้าเลือดผมเยอะนี่ผมต่อได้นะเมื่อกี้เพราะซิลเป็นตัวต้นเกมนะครับผมเดี๋ยว เลือดมีแค่นี้ไงเดี๋ยวเราก็กลับบ้านก่อนแล้วกันนะครับ โอเคครับเดี๋ยวเราก็มาเอาเลสกันต่อนะครับผมเดี๋ยวเราไป gank ด้านล่างกัน แนะนำเนี่ยเล่นป่าเนี่ยให้จบเลน carry ตลอดนะครับ ฟาร์มไปกับชูเวิร์ฟ ไม่รู้จะได้หรือเปล่านะโจ๊กเกอร์เปิด ulti ไปหนึ่งที skill สองไม่โดนอะ คิวเลนมาเดี๋ยวเราปา skill หนึ่งดักนะครับผมนี่เขาไม่กล้าเข้าแล้ว skill ulti เขาใช้ไปแล้วก่อนที่เราจะเข้า teamfight เนี่ยให้เราปา skill หนึ่งก่อนนะครับแล้วก็ skill สองเนี่ยไล่ตามถ้าไม่มี stack ก็กด ulti ได้เลยครับผมแนะนำ <laughs> โอ้ย คือ fight นี้ผมมั่วมากเลยนะทุกคน แต่ว่าเพื่อนเรา สวยอยู่ที่มาเกงก้าเนี่ยให้ติดพิษนะครับ ไม่ได้สักตัวเลย เดี๋ยวเราต่อด้วยเอา ป้อมได้หรือเปล่าไม่รู้นะเดี๋ยวเราเคลียร์ wave ก่อนไม่น่าจะได้แหละเพราะ เขาต้องเกิดแล้วนะ ไม่รู้หรือเปล่ามาหรือยังอะ ไปดูกันครับไม่ทันครับ โอ้ยเลือดมีแค่นี้เดียวเรากลับบ้านอีกทีนะครับผม โอเคครับมาแล้วครับตามสไตล์ของป่านะครับผม พอชนะ teamfight เราก็มาฟาร์มต่อนะครับ เดี๋ยวเราเอานิเศษขึ้นไปช่วยโบนกัน ไม่รู้ลิงจะชนะหรือเปล่าคิวเลนนะ เพิ่งเก็บเรียวมาไป หืมเลือดเหลือแค่นั้นเพื่อน <laughs> โอ้ยดีนะที่ยังรอด นี่ไม่ให้หนีหรอกครับ โอ้ดูดูลิงดีลิงเต้นโชว์ด้วยจบแล้ว เดี๋ยวเอามังกรเล็กแล้ว น่าจะเคลียร์กลางแล้วไปช่วยล่างนะ เดี๋ยวขอเอาตัวเล็กด้วยนะ ที่จริงการเล่นป่าเนี่ย พยายามเอาทุกอย่างนะผม เพื่อที่เราจะได้รวยกว่าป่าฝั่งตรงข้ามนะครับ ข้างล่างมีประเลนไปทุยประเดน แต่ว่าโจ๊กเกอร์เก็บแอสซิก้าไปเรียบร้อยแล้วนะครับ เราตามลงไปช่วยกัน มาแล้วมาแล้ว skill สองเข้าเลยครับ เรากด ulti เลย skill หนึ่งเราปาแล้ว ที่ <laughs> จริงผมกะจะมาเก็บ stack สลิมนะ แต่มันตายไปก่อนแล้วทำให้เราพลาดเลยนะครับ จะได้ป้อมไหมคราวนี้คิวเลนมาทุกคนปา skill หนึ่งตาม skill สองมาลอดเปิด map ให้ดีนะครับผมได้เก็บ stack เลยครับ นี่ skill สองดีเซตอีกครั้งกดเรียบร้อยครับผมไม่รอด ได้อีกป้อมไหมนะที่จริงโหด้านบนเราเสียไปนะครับผมป้อมแต่ว่าไม่เป็นไร เราได้ป้อมล่างนะแล้วก็ได้ carry เขาด้วย ถ้าไม่ carry เขาเนี่ยไม่เกิดนะครับผม ถ้าชนะทีม teamfight นะผมเก็บ เก็บอะไรได้ก็เก็บให้หมดนะครับผมเพื่อที่เราจะเอาแบบชัวร์ไง มีเงินรวยกว่าฝั่งตรงข้ามก็ชนะ fight ตลอดแหละ ฟาร์มไป ฟาร์มไป ยังไงก็ถ้าชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับผมก็ถ้าใครอยากให้ผมทำอะไรต่อไปก็คอมเมนต์ไว้ใต้ด้านล่างคลิปไว้เลยนะครับ ก็จะพยายามทำคลิปต่อให้แล้วกันฟาร์มเสร็จแล้วผมด้านบนลิงออฟอะเคยเห็นไหมปลา skill หนึ่งคู่ตาม skill สองไม่โดนด้วย ไม่น่าจะได้นะโดนหอกอีก เคลียร์ wave ไปนะครับ นี่มาเลสมามาบูเหรอ โอ้ยพูดอะไรดีๆขาดเนี่ยผมไม่ได้พูดมานานแล้วอัดคลิปแบบว่าพูดแบบนี้ผมได้ทำมานานแล้ว ช่วงนี้มันติดเลนนั้นติดด้วยช่วงนี้มันติดเรียนหน่อยนะครับ ก็ <laughs> ไม่ค่อยอัดคลิปให้ท่านผู้ชมได้ดูกันเลย ก็เดี๋ยว ว่างๆก็เดี๋ยวผมก็จะมา อัดให้ท่านผู้ชมได้ดูกันแล้วกัน เนี่ยช็อตนี้ผมพลาดนะที่จริงอ่ะไม่ควรเปิด ulti ก่อนนะ ได้ตัวเดียวแต่ว่าคิวเลนเขามาซ้อนไง ผมก็เลยตายแล้วก็ กดเกิดเลยแล้วกัน เอายังไง เอายังไง สกอร์ก็หก หก สอง แล้วก็สี่นะครับ เอาเล่นแล้วไป ไปแก๊งเลย ถ้าเกิดซิลนะ ถ้าเราทำเกมได้ดีนะ มีโอกาสชนะสูงครับ แต่ถ้าเรา ทำเกมไม่ได้ก็คือแบบว่ามันยังไงอะ ulti ชุดหนึ่งมันก็ไม่ตายนะ ถ้าเงินเราตามเขามากๆอะ แต่ถ้าเกิดว่าเงินเรานำเขาเนี่ย แรงมากเลยผมจะบอกให้ นี่ที่ผมปานซีสองในวันที่จริงเนี่ยผมดักอะไรนะคิวเลนนะไม่ให้เขาเข้าไปไหลใน teamfight ผมนะครับ น่าจะได้ป้อมกลางนะ เดี๋ยวเรา จากป้อมล่างมาป้อมกลาง แล้วก็รอให้ป้อมกลางด้วยไง เขามากันด้านบนแล้วด้านล่างเราก็ได้ นี่ยังไงล่ะแผน โคตรจ้าบ ช็อตนี้รู้สึกว่าตัวเองเนี่ยไม่ไม่ไม่ ไม่ใช่คนมีน้ำใจดูมานาแบงก้านะครับ <laughs> แต่แค่นั้นก็ไปแย่งของเขา เดี๋ยวเราเปิด dark เลย น่าจะจบได้แล้วแหละ เห็นตรงนี้แล้วคิดถึงช็อตเดิม <laughs> ตายไปโง่ๆเลยเมื่อกี้ แบงก้าเอา บลูบลู เดี๋ยวเราตี dark เลยครับ เดี๋ยวมีดูดเลือดได้ไงชิวะ โคตรเท่ นี่มามาเช็คหรอครับ ไม่รอดไม่รอดไม่รอดบอกเลยโคตรแรง ซิลเนี่ยมันเป็น mage แล้วมันดูดเลือดได้ด้วยนะ โคตรเก่ง มารอดบอกว่าขอแต่ว่าซิ damage ผมมันแรงอะไรช่วงนี้อ่ะ น่าจะได้แหละ น่าจะได้แหละ ที่จริงผมก็ไม่ได้เล่นเก่งเลยนะซิลแต่ว่าก็พอเล่นได้นะผม บางครั้งก็ยังปา skill มั่วอยู่เลย อันเนี้ยช็อตเนี้ยถ้าเราเกิดเราไม่โดนหอกนี่ไอเซงแก้ตายนะครับ นี่ป้อมกลางมาเอ้ย creep กลาง creep กลาง โอ้ยโดนหอกอีกแล้ว หอก จี พี เอส หรือเปล่าครับ ได้คิวเลนแน่เลย ลึกไปนะครับ คลิปมาแล้ว skill หนึ่งตาม skill สองไป ulti ฟึดฟึดฟึดอื้อหือถ้าเกิดผมปา skill หนึ่ง ไปทางสลิมโกดนะเมื่อกี้นะครับ กระโดด ผมก็อาจจะได้ ได้ kill ด้วยไง ช็อตช็อตนี้เป็นไง มาสามแบบนี้ไม่น่ารอดครับผมนี่เรียบร้อย บอกผมบอกแล้วนะครับว่าถ้าเกิดเกมนำเนี่ยมันแรงมากเลย ถ้าเกิดใครอยากโยนเกมแบบอันนั้นก็กดแบบนี้นะครับผมเข้าไปแล้วก็เรียบร้อยนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนไม่ตามผมผมก็น่าจะตายแหละ น่าจะจบได้แล้วเพื่อนเขาตายห้าเลยทุกคนฝั่งเขาฝั่งเขาตายห้าเลย โอ้ยพูดอะไรติดขัดๆเนี่ย ที่จริงกะจะแบบเอาสักสามทางไง แต่เขาตายห้าแล้วก็จบเลยนะครับผม Victory มาดูกันว่าใครจะได้ เอ็ม วี พี นะครับผมก็ยังอยู่ Commander อยู่เลยก็เป็นซิลนั่นเองนะครับ ที่ได้ เอ็ม วี พี ไปสร้างความเสียหายทั้งหมด สามสิบสี่จุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ มาดูเงินเงินกันว่าผมกับคิวเลนเนี่ย ใครจะรวยกว่ากัน หนึ่งหมื่นกับห้าพันนะครับผม ครับ สกินฟอริน ถ้าใครยังไม่ได้เนี่ย ขาดอะไรก็เม้นไว้ด้านล่างคลิปนะผม เดี๋ยวผมจะเอามาแจกนะครับ ก็จะให้เท่าที่มีแล้วกัน ครับ ก็ถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์ กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแค่นี้นะครับ สวัสดีครับ บ๊ายบาย